ตัวใบขลู่เนี่ยจริงๆคนโบราณก็ชอบเอามาใบสดเนี่ยค่ะมาต้มอาบน้ำแก้โรคชันตุแก้โรคผิวหนังแต่ภูมิปัญญาเนี้ยมันหายไปก็เล็งเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วใบขลู่เนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วย ของเราเป็นวิสาหกิจชุมชนเรือนไม้หอมนะคะเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะมีผลิตภัณฑ์ในรายการเนี่ยค่ะประมาณเกือบหนึ่งร้อยรายการเลยค่ะต้องบอกว่าเริ่มจากคุณแม่นะคะตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องเส้นผมค่ะประจวบเหมาะกับเคหกิจจังหวัดนะคะลงมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการผลิตแชมพูประคำดีควายค่ะแล้วตัวเขาเองเนี่ยค่ะเอาแชมพูกลับมาใช้ก็เลยเริ่มที่จะมีแนวคิดที่จะทำจำหน่ายมีความพยายามที่จะต่อยอดสินค้าก็เริ่มมีหน่วยงานราชการนะคะเข้ามาเห็นว่าเอ้ยเรามีความตั้งใจที่จะทำสินค้านะคะก็เลยมาจัดตั้งให้เป็นวิสาหกิจชุมชนเรือนไม้หอมค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะหลักๆก็คือจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางค่ะก็จะเป็นพวกแชมพูครีมนวดผมครีมบำรุงผิวต่างๆนะคะสองก็คือจะเป็นพวกน้ำมันนวดสปายาหม่องสเปรย์คลายเส้นต่างๆนะคะแล้วก็สามก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของชาเขียวใบขลู่ค่ะสี่ก็คือเป็นกลุ่มของน้ำมันหอมระเหยค่ะก็จะเป็นพวก diffuser แล้วก็ ก้านไม้หอมต่างๆนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มหลักๆค่ะ จริงๆพืชสมุนไพรที่เราใช้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะก็จะเป็นสมุนไพรเรารับซื้อจากชาวบ้านด้วยนะคะก็ยกตัวอย่างนะคะใบขลู่นะคะมีพวกทองบัญช่างพวกนี้ค่ะเอ่อต้องบอกต้องเล่าก่อนว่าตัวใบขลู่เนี่ยจริงๆคนโบราณแถวบางจะเกงเนี่ยนะคะก็คือใช้มาทานแก้โรคเบาหวานลดไขมันในเลือดขับปัสสาวะอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ก็ชอบเอามาใบสดเนี่ยค่ะมาต้มอาบน้ำแก้โรคชันตุแก้โรคผิวหนังได้ด้วยนะคะแต่ภูมิปัญญาเนี้ยมันหายไปนะคะแล้วตัวบุตรเองลงมาทำงานตรงนี้ก็เล็งเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วใบขลู่เนี่ยมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยนะคะชาวบ้านที่จะปลูกตัวใบขลู่ส่งให้เราต้องเข้ามาเรียนรู้กับเราก่อนนะคะวิธีการปลูกการเก็บการดูแลรักษานี่จะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเข้ามาเรียนรู้กับเราก่อน ก็สามารถติดต่อผ่านถ้าเป็นเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด หกค่ะ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ แปดนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูสินค้าก่อนในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เรือนไม้หอม ดอท เน็ต จะ add ไลน์เข้ามาถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะสามารถ add ไลน์เข้าไปใน Facebook TikTok คือได้ทุกช่องทางเลยค่ะอันนั้นก็จะสะดวก